ค่ะ
ก่อนอื่นเรามาติดตามมาตรการของภาครัฐนะครับว่ามีมาตรการใดออกเคาะมาบ้างรายวันเลยนะครับในวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีครับมอบนโยบายและแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบที่ศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีครับขับเคลื่อนนโยบายการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบอย่างครบวงจร วันนี้ครับเวลา เก้านาฬิกาที่ห้อง Royal Jubilee ครับบอลรูมอาคาร Challenger ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุมมอบนโยบายแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอผู้บังคับการตำรวจนครบาลและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดรวมไปถึงผู้กำกับการสถานีตำรวจทั่วประเทศโดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายชาดาไทเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและนายกฤษดาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเข้าร่วมด้วยครับ
โดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้กล่าวย้ำว่าการเชิญฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจทั่วทั้งประเทศมารับมอบนโยบายไม่ใช่เพื่อกระชับอำนาจของนายกรัฐมนตรีหรือว่ารัฐบาลแต่ว่าหนี้นอกระบบเนี่ยถือว่าเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนให้พ้นจากความเป็นทาสสมัยใหม่ไม่ใช่เพื่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลหากพบการกระทำความผิดเจ้าหน้าที่จะดำเนินการตามกฎหมายไม่มีการละเว้นและหากมีการไกล่เกลี่ยแล้วภายหลังพบว่ายังมีการข่มขู่หรือเจ้าหนี้เนี่ยไม่ยอมปฏิบัติตามสัญญาที่ไกล่เกลี่ยกันเอาไว้จนทำให้ลูกหนี้เดือดร้อนพนักงานฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจจะต้องร่วมกันบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไปด้วยค่ะ
ครับ
ก็จะมาเน้นย้ำนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนละกันเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าทุกจังหวัดทั่วทั้งประเทศไทยนะคะได้มีการเปิดศูนย์สำหรับการรับลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เองเนี่ยเปิดไปได้ให้ลงทะเบียนเจ็ดวันด้วยกันขณะนี้นะคะมีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คนแบ่งเป็นการลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์นะคะอยู่ที่ แปดหมื่น เอ้ยขออภัยค่ะ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด คนแล้วก็เป็นการลงทะเบียนที่ศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยอีกจำนวน หกพันสองร้อยสี่สิบแปด รายด้วยกันขณะนี้ยังมีการเปิดให้อยู่นะคะซึ่งรวมแล้วตอนนี้เนี่ยเจ้าหนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าพบแล้วที่กรอกลงไปนะคะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คนด้วยกัน
อย่างที่เรียนให้ทราบครับแบ่งเป็นสองประเด็นด้วยกันครับท่านผู้ชมอย่างที่เรียนให้ทราบจากข้อมูลทำไมท่านนายกรัฐมนตรีจึงกระชับเรื่องของการสั่งการ
ค่ะ ค่ะ
ให้เร็วมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายความมั่นคงอย่างเช่นตำรวจหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นกระทรวงมหาดไทยเพราะว่าหนึ่งมีเรื่องของหนี้นอกระบบเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
จะเป็นประชาชนธรรมดาคนธรรมดาที่เป็นพลเรือนซึ่งยังไม่ทราบตัวจำนวนในคราวนี้เองมีการทราบ Big Data ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าคนแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งเปิดมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นมา
อืม
จนถึงวันนี้ออนไลน์ครับเหมือนเดิม dev นะครับ d e b d นะครับ
ค่ะ
dopa
ค่ะ
go th นะครับหรือว่าจะเดินไปที่ศูนย์ดำรงธรรมที่เรารู้จักกันตอนนี้ก็เปิดเป็นศูนย์แก้ไขหนี้นอกระบบ
ใช่แล้วค่ะ
ที่ศาลากลางจังหวัดและที่อำเภอทุกที่นะ